ครับมื้อนี้เดี๋ยวสิพามาเฮ็ดอันถุง เขาเอิ้นหยังถุงเพาะชำนะ จากวัสดุที่บ่ได้ซื้อ คือมันเป็นของที่ถิ่มแล้วที่เสียแล้วนะครับเนาะลุงจงไปเลยไปเก็บมา แต่ว่าลุงจงเอามาล้างแล้ว เพราะว่าที่เขามาเฮ็ดอยู่ในบ้านก็เลยล้างทำความสะอาดแล้วเนาะ เป็นถุงมันเป็นผ้าพลาสติกสีดำครับ ที่เอาไว้ปิดข้างเล้าไก่ละบัดนี้เพิ่นรื้อออก ลุงจงก็เลยไปตัดเอามาชิ้นส่วนที่มันเศษๆชิ้นส่วนที่มันใส่บ่ได้แล้ว ลุงจงก็เลยไปตัดเอามาสิมาเฮ็ดถุงเพาะชำก็ลุงจงไปแกะแบบออกมาจากที่ซื้อมาจากน้ำตลาดนะครับลุงจงไปเห็นอยู่ถุงหนึ่งก็เลยไปแกะแบบมาว่ามันเฮ็ดจังใดบัดนี้ลุงจงก็เลยสิเอาวัสดุที่เหลือใช้เอามารีไซเคิลนะครับเนาะ DIY <laughs> เฮ็ดแบบง่ายๆครับเนาะลุงจงก็สิใส่เอาเข็มเย็บเอาเข็มใส่ด้ายเย็บเอาเนาะแล้วก็มาเบิ่งครับว่ามันสิออกมาหน้าตาเป็นถุงเพาะชำให้ลุงจงบ่มาเบิ่งนำกันเลยเนาะครับเนาะว่าลุงจงเฮ็ดแบบใดแน่ตอนแรกลุงจงก็สิตัดให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเนาะสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็เอาขนาดเท่าที่เราคิดไว้ว่ามันสิเป็นถุงน้อยถุงใหญ่หรือว่าเราเอาไปเพาะชำอีหยังเนาะครับเนาะอันนี้ลุงจงสิไปเพาะกิ่งไผ่เนาะครับเนาะสิไปชำกิ่งไผ่ประมาณนี้ครับอยู่ประมาณ30 คูณ 50ประมาณนี้ครับอันนี้อันที่สองอันนี้อันที่สองก็สิมันเอาแน่นอนบ่ได้นะครับเพราะว่าพื้นที่ของไอ้วัตถุดิบเฮามันมีจังไดก็เอาลุงจงเอาตามนั้นเนาะครับเนาะอันที่สองนี่สิใหญ่กว่าอันนั้นหน่อยนึงใหญ่กว่าอันแรกหน่อยนึงนะครับตัดหมองมันบิดเบี้ยวบูบี้ออกซะก่อนมันสิพับบ่ได้มันสิพับบ่สวยงามอันนี้ก็สิประมาณ35 คูณ 50ประมาณนี้แหละครับใหญ่กว่าอันแรกนิดนึงเฮากะเอาครับว่าเฮาสิใส่ไปเพาะชำอีหยังเนาะคันเพาะชำสิ่งเป็นพืชที่น้อยๆเฮาก็เฮ็ดขนาดให้มันน้อยๆ ลุงจงเห็นเขาเฮ็ดอยู่ใน เฮ็ดที่เราไปซื้อนะครับเนาะที่เราไปซื้อในตลาดน้ำร้านขาย อุปกรณ์การเกษตรหรือว่าขายปุ๋ยขายยาขายประเภทนี้ล่ะ ลุงจงเคยไปซื้ออยู่กับขีดละหลายบาทนะครับเด้อเขาขายเป็นขีด ขีดละ10ขีดละ10 บาท แต่โลละ100พุ่นล่ะเนาะ บัดนี้ลุงจงก็เลยสิเอามาชำกิ่งไผ่มันต้องใช้ถุงใหญ่ครับแล้วก็สิใช้หลายถุงนี่ลุงจงก็เลยไปเห็นวัสดุที่มันเหลือใช้ ก็เลยไปแกะพิมพ์มาจาก ของที่เราซื้อมานั่นแหละ ลุงจงก็เลยสิมาเฮ็ดเองว่า เฮ็ดมันน่าสิเฮ็ดได้นะเพราะว่าอัน ผ้าพลาสติกนี่มันก็ เป็นชนิดเดียวกันจังซี่เนาะแต่ว่าลุงจงก็สิเย็บเอาได้บัดนี้ สิได้เอาเข็ม ใส่ด้าย แล้วก็สิเย็บ มาเบิ่งครับว่ารูปแบบมันสิออกมาเป็นจั่งใดเนาะ ลุงจงไปคิดคำนวณมาแล้วล่ะคิดคำนวณวิธีสิพับวิธีสิเย็บ วิธีสิพับสิเย็บให้มันเสร็จสรรพออกมาแล้วให้มันเป็นคือถุง ของ ที่มีในตลาดเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าเฮ็ดลุงจงเย็บเสร็จแล้ว เฮ็ดเสร็จแล้วทุกอย่างนะมันออกมาสิเป็นทรงใดไปเบิ่งครับ ครับเสร็จแล้วเย็บเสร็จแล้ว ก็ได้ประมาณนี้นะครับเนาะ รูปทรงมันก็สิใกล้เคียงกับของที่เราซื้อตามน้ำตลาดนะครับ อันนี้ก็เป็นงาน DIY นะครับเนาะจากวัสดุ ที่เหลือใช้ แล้วเราก็มา ลุงจงไปแกะแบบจากของจริงนะครับแกะแบบว่าเขาเฮ็ดจั่งใด มันจั่งออกมาเป็นลักษณะคล้ายๆสี่เหลี่ยม แล้วก็มีรูจั่งซี้นะครับเนาะ ลุงจงก็ไปแกะแบบมาแล้ว เฮ็ดแล้วแล้วเสร็จสรรพเรียบร้อยมันก็สิได้ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าส่วนด้านบนเนี่ยมันสูงเกินไปมันสิเฮ็ดให้เราเปลืองไอ้นะเปลืองไอ้ดินเพาะชำเนาะ ก็เลยตัดออกอีกหน่อยนึงครับ เบ็ดเสร็จเรียบร้อยก็สิความสูงอยู่ประมาณ25เซนครับ เส้นผ่าศูนย์กลางของ เส้นผ่าศูนย์กลางคิดซะว่าเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางเนาะ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ประมาณ20ครับประมาณ20เซนสูง25ก็สิเอาไปเพาะชำกิ่งไผ่เนาะครับเนาะ ไอ้หูข้างๆนี่ลุงจงก็ตัด เป็น3แถว3หูเนาะครับเป็น แต่ว่าเวลาเราพับแล้วมันสิเหลือแค่2หูอีกหูหนึ่งก็สิไปเป็น หูน้ำทิ้งด้านล่าง ประมาณนี้นะครับเนาะเอางาน DIY มาฝากเพื่อนๆครับ